ธรรมนำใจ อิทธิบาทธรรม ที่พระพุทธเจ้าทรงเจริญอย่างมากก่อนตรัสรู้ ภิกษุทั้งหลายก่อนตรัสรู้ เราเป็นพระโพธิสัตว์ ยังไม่ได้ตรัสรู้ ได้อบรมธรรมให้มากแล้ว ซึ่งธรรมห้าประการ ธรรมห้าประการนั้นเป็นไฉน คือ เราได้อบรมอิทธิบาท อันประกอบด้วยธรรมเครื่องปรุงแต่ง มีสมาธิ อาศัยฉันทะหรือความพอใจเป็นประธานกิจ เราได้อบรมอิทธิบาท อันประกอบด้วยธรรมเครื่องปรุงแต่ง มีสมาธิ อาศัยวิริยะหรือความเพียรเป็นประธานกิจ เราได้อบรมอิทธิบาท อันประกอบด้วยธรรมเครื่องปรุงแต่ง มีสมาธิ อาศัยจิตตะหรือความฝักใฝ่เป็นประธานกิจ เราได้อบรมอิทธิบาท อันประกอบด้วยธรรมเครื่องปรุงแต่ง มีสมาธิ อาศัยวิมังสาหรือความไตร่ตรองเป็นประธานกิจ และได้อบรมความเพียร มีประมาณโดยยิ่งเป็นที่ห้า ภิกษุทั้งหลาย เพราะได้อบรมทำให้มากในธรรม มีความเพียร มีประมาณโดยยิ่งเป็นที่ห้านี้ เราได้น้อมจิตไปเฉพาะต่อธรรมใดๆ ที่ควรทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่ง เพื่อทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งแล้ว ในธรรมนั้นๆ เราได้ถึงแล้วซึ่งความสามารถ ทำได้แจ้งจนเป็นสักขีพยานในปัจจุบัน ภิกษุทั้งหลาย ถ้าเราหวังว่าเราพึงแสดงฤทธิ์ได้หลายประการ คือคนเดียวแปลงรูปเป็นหลายคน หลายคนแปลงเป็นคนเดียว ทำที่กำบังให้เป็นที่โล่งแจ้ง ทำที่โล่งแจ้งให้เป็นที่กำบังไปได้ตลอด ทะลุข้างฝา กำแพง ภูเขา เหมือนแล่นไปในอากาศ โผล่ขึ้นและดำลงไปใต้ดินได้เหมือนลงไปในน้ำ เดินบนน้ำก็ได้ เหมือนเดินบนแผ่นดิน ทั้งๆที่นั่งขัดสมาธิคู้บัลลังก์อยู่ สามารถเหาะไปในอากาศได้ เหมือนดั่งนกที่มีปีกบิน เอามือจับดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ ซึ่งมีฤทธานุภาพมากได้ ใช้อำนาจทางกายไปตลอดถึงพรหมโลกก็ได้ ในฤทธิ์ต่างๆนั้น เราก็เข้าถึงแล้ว ซึ่งความสามารถ ทำได้จนเป็นสักขีพยานในปัจจุบัน ภิกษุทั้งหลาย ถ้าเราพึงหวังว่า เราพึงทำให้แจ้ง ซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้ เพราะอาสวะทั้งหลายทั้งสิ้นไป ด้วยปัญญาอันยิ่งเอง เข้าถึงอยู่ในวิชานั้นๆ เราก็เข้าถึงแล้ว ซึ่งความสามารถ ทำได้จนเป็นสักขีพยานในปัจจุบัน